เสื้อแขนยาวซิปแตกมาซ่อมซิปที่ร้านป้าน้อยเจ้าเก่า อันนี้เป็นเสื้อที่ออกแบบเป็นแนวไหมพรมนะครับ ก็เลยจะเย็บยากต้องรื้อแก้ใหม่ครับ เพราะว่าเสื้อมันย้วย ยิ่งดึงมันยิ่งยืดนะครับ ต้องเอาเข็มกลัดนำไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเสื้อแบบนี้มันย้วย ตัวนี้ถึงขนาดก็ต้องเปลี่ยนตีนผีติดซิปใหม่นะครับ งานโหดจริงเป็นหมุดยึดไว้แบบนี้นะครับ กันมันยืด
มันยืดต้องประคองมันไว้อย่างนี้ ยืด
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองกันนะครับ โอเค
โอเค รอแล้ว
ดีมันใหม่แล้วครับ ใครสนใจแวะมาได้นะครับ ที่ร้านป้าน้อยเย็บผ้านะครับ บ้านไทยเยี่ยมนะครับ อยู่ตรงข้ามกับเมืองไทยลิสซิ่งนะครับ ช่างประสบการณ์เยอะราคาย่อมเยา ย้ำนะครับว่าเย็บผ้ามาตั้งแต่ปี 2518 ไปคำนวณกันเองนะครับ ผมไม่มีเครื่องคิดเลข บ๊ายบาย